เขาแอบร้องไห้เพราะคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลม เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันเดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ก็เจ็บมากๆนะคะ เจ็บปวดเสียใจ รอคอยนะคะ บอกใครไม่ได้ พยายามเข้มแข็ง พยายามอดทนนะคะ แต่ว่าความเข้มแข็งของคุณเหมือนกับความแข็งกระด้าง เป็นการเข้มแข็งเพื่อปกปิดปกป้อง ความรู้สึกเจ็บปวดภายในใจของตัวเองนั่นเอง บอกใครไม่ได้นะคะ มีความคาราคาซังอยู่ มีการรอคอย มีความคาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ ในตอนนี้ หากว่าคุณรู้สึกเจ็บปวดกับบางเรื่องราว ใครบางคน เขามีอิทธิพลกับคุณ แล้วเขาทำให้คุณเสียใจมากๆนะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ได้อยากจะบอกกับใคร ไม่อยากจะเล่ากับใคร เก็บความเจ็บปวดเสียใจนี้ไว้เอง แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าสถานการณ์ข้างหน้าคุณจะตัดสินใจยังไง หรือว่าจะมีอะไรยังไงเกิดขึ้น แต่ช่วงนี้บอกใครไม่ได้ ต้องได้เก็บเอง เจ็บเอง แล้วพยายามที่จะลุกขึ้นสู้เองนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ใครที่แอบร้องไห้เพราะคุณนะคะ คนที่แอบร้องไห้เพราะคุณเขาคือใคร ขอไพ่บอกที ใครแอบร้องไห้เพราะคุณนะคะ หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลคุม สิบดาบพลังงานของคนธาตุลม จัสติสพลังงานของคนราศีตุลอัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Moon พลังงานของคนราศีมีนนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนชัดเจน จริงจัง ตรงไปตรงมานะคะ มีความหนักแน่นมากๆ มีความเครียด มีความกดดัน เพราะว่าความจริงจังตั้งใจของเขาอยากจะให้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างออกมา perfect แต่พอมีเรื่องที่ผิดหวัง มีเรื่องที่เสียใจไม่เป็นดั่งหวัง ตัวเขาก็จมอยู่กับความผิดหวัง จมอยู่กับความเครียด ความกังวลนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาคุณก็เจ็บ เขาก็เจ็บ คุณมีน้ำตา เขาก็มีน้ำตา คุณมีสามดาบ เขามีสิบดาบเลยนะคะ แล้วคุณมีเดทเนาะ ก็เจ็บเจียนตายเหมือนกันนะคะ เขาเองนอกจากจะมีสิบดาบที่เหมือนตายทั้งเป็นแล้ว เขาก็มี The Moon ด้วยนะคะ ความกังวลว้าวุ่นใจไม่มีความสุข มีความเครียดนะคะ เป็นความมืดช่วงชีวิตตกต่ำเลยก็ได้เช่นกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ที่เหมือนกันก็คือ ไม่ยอมแพ้ ไม่ปล่อยมือ ไม่หนีหาย แม้ว่าจะมีปัญหามีประเด็น แต่ก็ยังคงอยู่ ยังคงรออยู่นั่นเองนะคะ แฮงแมน คาราคาซัง ไม่ก้าว แต่ก็ไม่ถอย เจ็ดเหรียญ อยู่ที่เดิม รอคอยเฝ้าคอยมีความหวัง เขามีหกดาบ แม้ว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่ก็มีความคาดหวังว่าวันหนึ่งจะต้องผ่านพ้นสถานการณ์แย่ๆนี้ไปได้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเรื่องที่เขาร้องไห้เพราะคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ เขาร้องไห้เพราะคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้แอบร้องไห้ในเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีความสบายใจการพูดคุยการเปิดใจการรับรู้นะคะ แก้ไขปัญหาเข้าอกเข้าใจนะคะ ต่างคนต่างก็รู้สถานการณ์ของความกดดันที่เกิดขึ้นในพลังงานของคุณทั้งคู่ จริงๆมีความเข้าใจกันกันมากๆเลยด้วยซ้ำนะคะ แคร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะ คิดวนไปวนมานะคะ พยายามจะแก้ไข พยายามที่จะปรับปรุงด้วยนะคะ อยากมีกันและกัน ไปไหนไปกันนะคะ สู้ไปด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกัน หัวเราะด้วยกันนะคะ พูดคุยเปิดใจนะคะ บางทีปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคุณทั้งคู่ทะเลาะกันก็ได้ แต่ช่วงนี้มีปัญหาเข้ามาที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันไปด้วยกันก็ได้นะคะ ทำไมเขาถึงแอบร้องไห้เพราะคุณ หากว่าปัญหานั้นเกิดจากเขาเป็นคนสร้าง แล้วทำให้คุณต้องมาเจ็บปวดเสียใจ ทำให้คุณต้องมาเหนื่อยมาท้อนะคะ เขาก็รู้สึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น ในความเจ็บปวดที่เขาทำให้คุณต้องมาเจ็บปวดต้องมารับรู้ไปกับเขา แต่หากว่าความเจ็บปวดนี้เกิดขึ้นจากคุณนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณเจ็บเขาก็เจ็บนั่นเองนะคะ ไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นจากฝั่งของคุณหรือฝั่งของเขา คุณเจ็บเขาก็เจ็บ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกแบบนั้น พลังงานของเขาก็คือคนที่ไม่ปล่อยมือจากคุณอยู่แล้ว ในทุกใบที่ขึ้นมาทั้งห้าใบเลยนะคะเหตุผลในการร้องไห้ของเขา ก็คือเขาเข้าใจคุณ เขาเห็นใจคุณ เขาอยู่กับคุณ เขารับรู้ทุกเรื่องราว ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ คิดด้วยกัน สู้ด้วยกัน ทบทวนทุกเรื่องราว ทุกสาเหตุด้วยกัน แล้วก็ มีกันและกันตลอด รับรู้เรื่องราวของกันและกันตลอด พูดคุยกันตลอด ไม่เคยที่จะห่างหายจากกันไปไหนเลยนะคะ รับรู้ทุกเรื่องราวทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้นในชีวิตของกันและกัน ไม่ว่าความเจ็บปวดนี้ ความผิดหวังนี้จะเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรก็ตาม เพราะว่าเขากลัวคุณเจ็บ เขากลัวคุณจะทำไม่ได้ หรือบางทีเขาก็อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับความเครียดความกังวลอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ เป็นความรู้สึกผิด เป็นความเป็นห่วง เป็นความกังวลที่มีให้ต่อคุณนั่นเองนะคะ จึงทำให้เขาแอบร้องไห้เพราะคุณนะคะ ร้องไห้ให้เห็นก็ไม่ได้ เพราะกลัวว่าคุณจะเครียดกว่าเดิม เป็นกังวลมากกว่าเดิม หรือจะเป็นห่วงเขามากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ การร้องไห้ในครั้งนี้เกิดจากการกดดันตัวเองด้วย ความรู้สึกผิดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงคุณด้วยนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่เราขึ้นกันหน่อยนะคะว่าเขามีอะไรอยากบอกคุณไหมนะคะ คนคนนี้มีอะไรอยากบอกคุณไหมนะคะ ขอสักห้าใบนะคะ เขามีอะไรอยากบอกคุณไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เขายินดีทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอประมาณนั้นนะคะ เพราะอย่างน้อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้เขารู้ว่าคุณไม่เคยทอดทิ้งเขา คุณยังคงอยู่กับเขานั่นเอง แม้ว่าตัวเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจก็ตาม คุณก็ยังอยู่กับเขา ในขณะเดียวกันเขาก็เรียนรู้ได้เช่นกันว่าคนที่รักเขาคือใครนะคะ เขาจดจำทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณแล้วก็เขานะคะ เขาอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่านี้ไม่ได้ แต่เขาจะพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นในความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะยังรับมือกับบางเรื่องราว บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับปัญหาที่เกิดขึ้น ได้ยังไม่ดีพอนั่นเองนะคะ เขาเก็บซ่อนความเจ็บปวดความกังวลเอาไว้ ไม่อยากจะให้คุณเครียดมากกว่านี้นั่นเองนะคะ การแอบร้องไห้ของเขาเป็นการเก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ความเจ็บปวดที่มีอยู่ในใจของเขา ไม่อยากให้คุณเครียดเป็นกังวลหรือว่าเป็นห่วงเขามากกว่านี้นั่นเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา คุณเจ็บเขาเจ็บ คุณทุกข์เขาทุกข์ คุณท้อเขาท้อ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณและเขาจะสู้ไปด้วยกัน นี่ก็คือสิ่งที่เขารู้สึกภูมิใจ รู้สึกดีใจ รู้สึกยินดีมากๆ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ทุกเรื่องราวที่ฝ่าฟันด้วยกันมา เขาจดจำได้หมด เขาจะไม่ลืมนะคะ เขาจะเขียนไว้ในหัวใจของเขาว่าคนที่ไม่ทิ้งเขาไม่ปล่อยมือจากเขาก็คือคุณนั่นเอง แม้ตอนนี้เขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ ลำบากไม่สบายใจไม่สบายกาย เขาก็เป็นห่วงเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณในเรื่องนี้เช่นกัน แล้วก็พยายามจะแก้ไขหรือทำให้สถานการณ์ความยุ่งยากที่เกิดขึ้นในตอนนี้ผ่านพ้นไปให้ไวที่สุดให้ได้นั่นเองนะคะ